ยกของเลยครับยกน้ำไว้ครับอันนี้พี่ไม่ต้องยกซ้อนไว้แพ็คเดียวยกขึ้นมาเลยครับ ไม่ต้องก้มนะครับพี่ยกน้ำไว้ดิพี่ครับพี่จับน้ำไว้ครับ ยกเลยครับยกเลย ยกไว้ครับยกไว้ครับยกไว้ครับ ยกไว้ครับ ยกไว้ครับยกไว้ยกไว้ ยกเลยครับยกเลยยกน้ำไว้เลย ราชบุรีครับ
สามสามศูนย์ห้าศูนย์จาก
พี่เทิร์นไว้อ่า จับไว้ครับยกไว้ จับไว้นะครับคุณยายอันนี้ป้ายกได้ยกเลยครับแพ็คเดียวยกได้ยกเลยนะครับอย่าให้หลวงตาก้มเยอะนะ ของหลวงตาเยอะนะครับ
รถกู้ภัยศูนย์สอง
ยกไว้ครับ ยกไว้ครับ
สองเปลี่ยน
ยกน้ำยกยก
รถกู้ภัยศูนย์สอง
ยก ยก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  ยกไว้ ยก
สองเปลี่ยนระหว่างเพชร
โอ้ยเหนื่อย
รถกู้ภัยศูนย์สองจากสว่างเพชร สว่างเพชรรถกู้ภัยศูนย์สอง
ยกของไว้เลยนะจ๊ะ
รถกู้ภัยศูนย์สอง กู้ภัยศูนย์สอง สองสอง
อันนี้จับไว้นะครับคุณตาจับไว้
คณะ คณะสอนอกันได้นะ รถวันสองได้โทรหนึ่งหกหกเก้าโทรหนึ่งหกเก้า
ยกไว้เลยครับอันนี้ซ้อนไว้อ่าจับไว้ครับยกไว้เลยยกไว้ ยกครับยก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 ยายหลวงตาก้มนะครับหลวงตาเจ็บหลังนะของหลวงตาเยอะนะครับ
รับทราบครับรถในคณะรับทราบครับ
ยกเลยครับยกเลย
ให้โทรกลับไปที่จุดนี้แหละโทรจากคณะ
ยกน้ำเลยครับ
ที่บอกที่ใด แจ้งมาไม่รู้ว่ามีคอยครับ
อันนี้พี่จับไว้สอง อ่ะ ยกได้ยกเลยครับแพ็คเดียวยกเลยกระเป๋าตังค์เก็บครับกระเป๋าตังค์ไม่เติมครับไว้ข้างหลังเลย เงินเงินในมือ เมื่อวานผมก็ชากมือหลวงตา นั่งตัวตรงครับไม่ต้องก้มครับถอดหมวกยกของครับ อันนี้จับไว้พี่ยกเลยอันนี้จับไว้นะครับจับไว้ครับยกได้ยกเลยครับ นี่จับไว้นะครับคุณยายจับไว้พี่ยกได้ยกเลยครับหลวงตา หลวงตาปวดหลังนะครับ อันนี้ของพี่หมดเลยไหม ยกสอนนะครับจับไว้จับไว้จับไว้พี่อย่าเพิ่งห่วงถ่ายรูปครับจับไว้ ยกเลยครับ จับไว้ก็ได้พี่จับไว้ ยกครับยก ยกครับพี่ครับยกขึ้นครับยกครับ
ผู้ติดตามศูนย์หนึ่ง
โอ้ยเหนื่อย
รถนำขบวน สองครับ ทีนี้ทางวัดเวียงคอยแจ้งมานะทางวัดเวียงคอยแจ้งมาว่าผู้ติดตามอ่ะลืมของไว้ที่วัดเวียงคอยน่าจะเป็นแบตสำรองหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ที่ไหนเนาะ อยู่ที่วัดเวียงคอยครับวัดเวียงคอยคืนก่อนนะครับ
วัดเวียงคอยที่เรา คืนก่อนอะ ยกเลยครับยกไว้เลยหลวงตาปวดหลังนะครับอย่าให้หลวงตาก้มเยอะนะ รบกวนยกด้วยครับ อันนี้พี่ จับไว้ จับไว้นะครับจับไว้อันนี้คุณตายกไหวไหมยกไหวยกนะครับ
ยินมามาเข้าไปหาตลาดอยู่
ยกเลยครับพี่อย่าให้หลวงตาก้มเยอะนะ ยกเลยครับ ของหลวงตาเยอะนะครับหลวงตาปวดหลังนะ อันนี้จับไว้ครับไม่ต้องยก ครับ อันนี้คุณป้าจับไว้นะจับไว้นะครับอย่าปล่อยนะ อันนี้พี่ยกได้ยกเลยครับ ยกเลยครับ ยก ยกครับยกครับ คุณป้ายกไหวไหมยกไม่ไหวคุณป้าจับไว้นะ ยกครับยกน้ำครับ ยกครับ ยกขึ้นยกขึ้น ยกยก ยกครับยกยก ยกครับ เงินไม่รับครับเงินไม่รับ เอาเก็บครับ ยกครับยกครับ อันนี้พี่จับไว้มั้งยก อันนี้ของใครอ่ะของพี่ปะยกเลยครับ อันนี้จับไว้จับไว้ ยกเลยครับอย่าเพิ่งห่วงถ่ายรูปนะยกน้ำขึ้นเลยครับ ยกยกหมดเลย ยกขึ้น ยกเลยครับพี่ ยกน้ำเลยครับ ครับเดี๋ยวผมขอ จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับวันนี้หลวงตามุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอปากท่อนะครับสาธุชนท่านใดนะครับที่จะนำน้ำมาถวายหลวงตานะครับ นำมาได้เลยนะครับเส้น เพชรเกษมสายเก่านะครับเพชรเกษมสายเก่า โอเคครับเดี๋ยวขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ